ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ เกาะกูดของไทย แต่น้ำมันใต้ทะเลของทักษิณฮุนเซน เรื่องเกาะกูดที่จังหวัดตราดนั้น คนไทยรู้ดีว่าเป็นของคนไทย ไม่ต้องให้มาดามแพรนายกรัฐมนตรี iPad มาบอก หรือสหายใหญ่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยมาบอกทำนองว่า คนไทยอาจเข้าใจผิดกันไปเอง และจะบานปลายจนเกิดความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาขึ้นมาได้ จริงๆแล้ว คนไทยทุกฝ่ายที่ลุกขึ้นมาคัดค้านในเวลานี้ไม่มีใครเขาเข้าใจผิด แต่ที่เขากลัวกันนั้น กลัวว่าอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณบิดาของมาดามแพรและนายใหญ่ของเดอะอ้วนภูมิธรรม จะไปสุมหัวกับฮุนเซน ผู้ทรงอำนาจและยิ่งยงแห่งเขมร แล้วฮุบผลประโยชน์พลังงานปิโตรเลียมอันเป็นขุมทรัพย์ใต้ทะเล ที่มีมูลค่ามากกว่า 20 ล้านล้านบาท แบบไทยครึ่งหนึ่งเขมรครึ่งหนึ่งมากกว่า โดยมีกลุ่มบริษัทเชฟรอน ทุนผูกขาดด้านพลังงานข้ามชาติของสหรัฐอเมริกายืนอยู่ข้างหลัง ถึงแม้ว่ามาดามแพรจะยืนยันจากการแถลงข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ภายหลังการประชุมร่วมกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเกี่ยวกับบันทึกข้อตกลงไทยกัมพูชา หรือ MOU 44 โดยมีหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลยืนเอามือกุมเป้าเป็นพระอันดับเสริมบารมีให้แก่แพทองธารว่า ดิฉันเป็นคนไทย 100% คนไทยต้องมาก่อน คนไทยต้องมาก่อน รัฐบาลนี้ยืนยันจะรักษาแผ่นดินไทยไว้อย่างเต็มที่ และจะทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขที่สุด นั่นคือสิ่งที่ต้องการ อย่างไรก็ตามถามว่าจะมีคนเชื่อหรือไม่ เนื่องจากใครก็รู้ว่านายกรัฐมนตรีตัวจริงของประเทศนี้คือทักษิณชินวัตร ส่วนภูมิธรรมเวชยชัยก็แถเถือกแบบใช้จินตนาการจากการให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนเมื่อวานนี้ว่า ถ้าหากมีการยกเลิก MOU 44 ก็เท่ากับไทยไม่รักษาสิทธิ์ในเขตแดน โดยอ้างว่า MOU 44 เกิดขึ้นจากการประกาศไหล่ทวีปของฝ่ายกัมพูชา ในปี 2515 ซึ่งประกาศมาใกล้เขตแดนไทย และในปี 2516 ไทยก็ได้ประกาศเข้าไปใกล้เขตแดนกัมพูชา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีพื้นที่ทับซ้อน ภูมิธรรมกล่าวว่า พื้นที่ทับซ้อนดังกล่าวก็เป็นเรื่องของ MOU ที่บอกว่าในโลกทั้งหมดไม่ว่าใครที่มีพื้นที่ทับซ้อนจะต้องเจรจา ดังนั้น MOU 44 จึงเป็นข้อตกลงที่ให้ไปเจรจากันว่าการแบ่งดินแดนในทะเลจะเป็นของใคร หากเข้าใจตรงนี้ก็จะไม่สับสน แล้วมาตั้งคำถามที่เป็นปัญหา ดังนั้นไทยกับกัมพูชาจึงต้องเจรจากัน เพราะหากไทยยกเลิกตรงนี้ก็เท่ากับว่าไทยไม่รักษาสิทธิ์ในเขตแดน ใครที่ไม่เข้าใจ หากฟังภูมิธรรมเวชยชัยผู้มีใจพัก อดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณแบบสุดลิ่มทิ่มประตู ก็อาจจะเข้าใจผิดไปได้ เพราะหัวใจของ MOU 44 ไม่เกี่ยวกับเรื่องเขตแดน MOU 44 ซึ่งมีการลงนามร่วมกันในสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทย ที่มีทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2544 ระบุว่า ทั้งสองประเทศปรารถนาที่จะกระชับความผูกพันแห่งมิตรภาพ ซึ่งมีมาช้านานระหว่างประเทศทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยตระหนักว่าจากผลของการอ้างสิทธิ์ของประเทศทั้งสองในเรื่องอาณาเขตทะเลไหล่ทวีปและเขตเศรษฐกิจการค้าในอ่าวไทยทำให้เกิดพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อน เมื่อเกิดการอ้างสิทธิ์ทับซ้อน ก็ทำให้ประโยชน์สูงสุดของทั้งสองประเทศคือไทยและกัมพูชาจะไปใช้ทรัพยากรในอาณาเขตทะเลไหล่ทวีปและเขตเศรษฐกิจการค้าก็ย่อมทำไม่ได้ โดยเฉพาะทรัพยากรปิโตรเลียมในพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อน ดังนั้น MOU 44 ฉบับนี้ซึ่งทำกันอย่างรวดเร็วทันใจเพียงแค่ 3 เดือนกว่า ภายหลังจากรัฐบาลไทยรักไทยแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2544 เป้าหมายก็เพื่อหาข้อตกลงร่วมกัน เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์ทรัพยากรปิโตรเลียมในพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนโดยเร็วเช่นกัน ข้อตกลงร่วมกันระหว่างไทยกับกัมพูชาใน MOU 44 เป็นเพียงข้อตกลงชั่วคราว เพื่อการเจรจาเรื่องการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรปิโตรเลียมที่เป็นขุมทรัพย์ใต้ทะเลเท่านั้น นี่คือการมีอยู่ของ MOU ฉบับนี้ ไม่ใช่อย่างที่นายภูมิธรรมกล่าวอ้างเสมือนบิดเบือนข้อเท็จจริงว่า หากไทยยกเลิกตรงนี้ก็เท่ากับว่าไทยไม่รักษาสิทธิ์ในเขตแดน ในอีกด้านหนึ่ง ถ้าพูดกันตามจริง หากมีการยกเลิก MOU 44 ได้สำเร็จ คนที่จะเสียประโยชน์ก็คือกลุ่มเชฟรอนและผู้ร่วมลงทุน ซึ่งไม่รู้ว่ามีทักษิณมีผลประโยชน์ทับซ้อนในฐานะผู้ร่วมลงทุนด้วยหรือไม่ ทั้งนี้เพราะว่าพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนไทยกัมพูชา ประมาณ 26,000 ตารางกิโลเมตรนั้น กลุ่มเชฟรอนเป็นบริษัทที่ได้รับสัมปทานจากรัฐบาลพรรคไทยรักไทย ที่มีอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีในปี 2548 และก็ได้รับสัมปทานจากรัฐบาลไทยเท่านั้น ส่วนที่ได้สัมปทานจากรัฐบาลกัมพูชาเป็นพื้นที่นอกเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชา และต่อมาในปี 2557 กลุ่มเชฟรอนก็ได้จำหน่ายสิทธิ์ที่ได้จากรัฐบาลกัมพูชาแก่บริษัทคริสเอเนจีของสิงคโปร์ซึ่งเป็นบริษัทในเครือเทมาเซก ได้ยินชื่อเทมาเซกแล้วก็ทำให้นึกถึงทักษิณที่เป็นจุดเริ่มต้นอันนำไปสู่การทำรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลพรรคไทยรักไทยในปี 2549 นั่นก็เพราะทักษิณและครอบครัวชินวัตรได้ขายหุ้นบริษัทชินคอร์ปทั้งหมดมูลค่า 7.3 หมื่นล้านบาท หรือจำนวนเต็มตัวเลขกลมๆ 76,261.6 ล้านบาท ให้แก่เทมาเซกโดยไม่เสียภาษี และถูกขุดคุ้ยการทุจริตเชิงนโยบายในเวลาต่อมา จนกลายเป็นคดีให้นอมินีถือหุ้นชินคอร์ป ผลสุดท้ายในปี 2563 ทักษิณได้ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาจำคุก 5 ปี ไม่รอลงอาญา นอกจากนั้นก็ยังถูกยึดทรัพย์จากการขายหุ้นให้แก่เทมาเซกเป็นเงิน 46,373 ล้านบาท หรือ 4.6 หมื่นล้านบาท ส่วนบริษัทคริสเอเนจีที่ได้สัมปทานขุดเจาะน้ำมันจากรัฐบาลกัมพูชานั้น เมื่อตามไปดูต่อมาพบว่าในปี 2560 รัฐบาลกัมพูชาได้ลงนามในสัญญาร่วมทุนกับบริษัทคริสเอเนจีเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำมันนอกเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชาจำนวน 5 แปลงในเขตทะเลนอกชายฝั่งจังหวัดศรีหนุวิล ซึ่งอยู่ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกของกัมพูชา โดยรัฐบาลกัมพูชาถือหุ้น 5% และตั้งเป้าว่าจะผลิตน้ำมันวันละ 7.5 พันบาร์เรลหรือ 2.7 ล้านบาร์เรลต่อปี ในปี 2563 รัฐบาลกัมพูชาซึ่งร่วมลงทุนกับบริษัทคริสเอเนจีก็เริ่มสามารถผลิตน้ำมันเชิงพาณิชย์ได้ ดูเหมือนโชคจะไม่เข้าข้าง เมื่อบริษัทคริสเอเนจียื่นขอคุ้มครองล้มละลายต่อศาลในปี 64 อันเนื่องมาจากหนี้สินของบริษัทพอกพูนเพิ่มขึ้น เพราะโครงการขุดเจาะน้ำมันที่ร่วมทุนกับรัฐบาลกัมพูชาล้มเหลว ผลิตน้ำมันได้เพียงวันละ 1,000 บาร์เรลเท่านั้น จากเป้าที่วางไว้ 7.5 พันบาร์เรล หากต่อภาพก็คงจะเห็นโดยไม่ต้องใช้จินตนาการได้ว่า ทำไมวันนี้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยภายใต้อุ้งมือของทักษิณจึงร้อนรนเร่งรีบที่จะเจรจากับรัฐบาลกัมพูชาที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของฮุนเซนเพื่อไปสู่เป้าหมาย ในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติปิโตรเลียมในพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนแบบไทยครึ่งหนึ่งเขมรครึ่งหนึ่ง โดยมีกลุ่มเชฟรอนยืนอยู่ข้างหลัง ดังนั้นถ้ายกเลิก MOU 44 จึงไม่ใช่เพราะว่าไทยจะเสียดินแดน แต่ที่เป็นปัญหาใหญ่คือไทยจะเสียทรัพยากรปิโตรเลียมอันเป็นขุมทรัพย์ใต้ทะเลที่มีมูลค่ามากกว่า 20 ล้านล้านบาทมากกว่า ซึ่งทั้งทักษิณชินวัตรและฮุนเซนจึงต้องเร่งทำก่อนที่พลังงานสีเขียวจะมาแทนที่พลังงานน้ำมันเชื้อเพลิงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า การที่ฮุนเซนรีบบินมาพบทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้า เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 67 หลังจากทักษิณได้รับการพักโทษ ใครก็อาจจะคิดได้ว่าเป็น EP 2 ของ MOU 44 ที่ย้อนเวลากลับไปหาอดีต จากที่สองผู้ทรงอำนาจแห่งไทยและเขมรได้กลุยทางเอาไว้แล้วตั้งแต่ปี 2544 รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.